อ่อนแอก็แพ้ไป อ่อนไหว ก็ทักมา หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นเย็นเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นเย็นเลยครับ สองร้อยบาทครับ ยี่สิบเจ็ดรายการครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ ฝังพระธาตุครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อผงอมสีฟ้าครับ ฟ้าสดใสครับ ลงรักปิดทองครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเนื้อดินลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับเนื้อออกเนื้อกายาศาสตร์เลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทก็โดนใจได้ครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จฝังเพชรฝังพลอยครับ ลงรักปิดทองครับ สวยสวยคมคมเลยครับมันมันเลยครับ แวววับจับตาครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ แก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อออกสีแดงครับ สีแดงร้อนแรงครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นปางลีลาครับเนื้อดินครับเป็นพระกุครับ มีคราบกุด้วยครับ ปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ มาเป็นคู่ครับ ปางลีลาเนื้อดินพายคู่ครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อกะยาศาสตร์ครับ เนื้อมันๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับมีหน้ามีตาด้วยครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วหลังยันยุ่งครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ปิดตามหาโชคมหามหาลาภครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองครับ เนื้อเนียนเนียนนุ่มๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็เป็นเจ้าของได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ ลงรักเก่าครับ สวยสวยคมคม แน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นวลนวลเลยครับเนียนเนียนครับ มันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์นี้สวยครับหน้าตาจิ้มลิ้มครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับหลังกระดานครับ ลงรักเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ สวยเล้าใจทุกองค์ครับ ราคาบางๆเบาๆครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ